ส่วน depression ลูกใหม่ตอนนี้ ยกระดับขึ้นไปแล้วครับกลายเป็นพายุโซนร้อนเรียบร้อย
ค่ะ
ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 9 depression ได้ทวีกำลังขึ้นเป็นพายุโซนร้อน นะแล้วจะขึ้นฝั่งเวียดนามคืนนี้
อืม
คืนวันที่ 19 กันยายน
ค่ะ
แล้วคาดว่าจะอ่อนกำลังลงหลังจากนั้น
ค่ะ
แต่จะเริ่มมีผลทำให้ประเทศไทยฝนตกหนักและลมแรงนะ นี่ประกาศออกมาล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นพายุโซนร้อนก็มีชื่อแล้วเป็นซูลิก
อืม
นะ แล้วก็ศูนย์กลางเมื่อ 10 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยศูนย์กลางอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองกวางตรีเวียดนาม
ค่ะ
ห่างประมาณ 90 กิโลเมตร แล้วก็จะขึ้นถึงฝั่งเวียดนาม ในช่วงเย็นวันนี้ครับ นะแล้วลักษณะนี้จะทำให้เกิดอะไรขึ้น จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีลมแรงภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและกรุงเทพปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้เกือบทุกจังหวัด ขอให้ระมัดระวัง เอาเฉพาะวันที่ 19 วันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็หนองคายบึงกาฬอุดรสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลาระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลนะอันนี้คือวันนี้นะฮะ ส่วนวันพรุ่งนี้กรมอุตุก็เตือนล่วงหน้าไว้เลยว่าภาคเหนือเนี่ยฝนจะตกเหมือนกันนะ ที่ไหนบ้าง ที่ลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคอีสานเนี่ยหลายจังหวัดเลยครับ นะอันนี้คือประกาศฉบับที่9นะ เดี๋ยวดูภาพเต็มๆครับ นี่ประกาศฉบับที่
ค่ะ
9นะ ก็เตือนเอาไว้ล่วงหน้าแล้ววันนี้ด้วยแล้วก็วันพรุ่งนี้นะ แล้วก็ล่าสุดมีประกาศฉบับที่10ออกมาเมื่อ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองฮะ
อืม
ประกาศฉบับที่10รายละเอียดเหมือนเดิมของวันที่19นะ แต่วันที่20วันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมต้องเตรียมรับมือนะฮะ วันพรุ่งนี้จังหวัดภาคเหนือเนี่ย ลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์
ค่ะ
ภาคอีสานหลายจังหวัดเลย
เยอะขึ้นเลยนะคะ มีจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบล คือจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นจากวันนี้เลย ส่วนภาคกลางค่ะ ภาคกลางเนี่ยให้เฝ้าระวังนะคะ ฝนตกหนักแน่นอน นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ไล่มาสุพรรณบุรี รวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลพกร่มกันด้วย ภาคตะวันออกค่ะ ที่จังหวัดนครนายก ปราจีน สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตาก ส่วนภาคใต้นะคะประจวบคีรีขันธ์ไล่ลงไปชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะคะ
ครับ นะแล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดก็ได้มีการ ขยายโดยให้ข้อมูลในรายการฮะ ในแฟนเพจของกรมอุตุนิยมวิทยาครับนะว่าคืนนี้ จะเริ่มมีฝนตกหนักแล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังและเตรียมพร้อมรับมือได้
ค่ะ
ตอนนี้ยกระดับขึ้นมาเป็นพายุโซนร้อนแล้ว
อืม
นะแต่กำลังจะเข้าฝั่งเวียดนาม
อืม
ส่วนที่เวียดนามล่าสุดฮะปิดสนามบินสั่งระงับกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เมืองดานังนะเพื่อเตรียมรับมือกับพายุโซนร้อนแล้วครับ
ค่ะ
นี่เป็นรายงานล่าสุดนะในฝ่ายของเวียดนามเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พายุจะขึ้นนะ เนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาเวียดนามเนี่ยเตือนเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมสูงนะ คือเรามองในแง่ดีถ้าเวียดนามเขาผ่านไปได้นะเราก็ผ่านไปได้เหมือนกันแหละเพราะเวียดนามเนี่ยเจอเต็มๆเลยอะ
อืม ใช่เจอก่อนเลย
นะ แล้วเส้นทางพายุอย่างที่เคยเรียนคือมันไม่ได้ผ่าเข้ามาตรงกลางของประเทศไทยมันขึ้นไปข้างบนนิดนึง
อา ใช่ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามมันจะมีอิทธิพลที่ทำให้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่อย่างที่กรมอุตุเตือนล่าสุดนะฮะส่วนรายการของกรมอุตุเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ค่ะ
นั่นคือการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
เนี่ย ว่าจะมีฝนตกหนัก
น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เปราะบางเช่น
นะคืนนี้ นะนี่เขาเตือนเลยนะคืนนี้นะ
ลาดเชิงเขาหรือใกล้ลำน้ำผ่านเนี่ยอาจจะ
แล้วก็ต่อเนื่อง นะไปจนถึงโน่นแหละฮะ 20 21 22
เกิดขึ้นได้นะครับ ในบางพื้นที่เพราะฉะนั้น
อืม
นะ
ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ที่ต้องระมัดระวังกันต่อนะครับ
ระมัดระวังอันตรายที่เกิด
ถึง 23อะค่ะ
จากสภาวะ
นี่
พายุดีเพรสชันในช่วง
ส่วน
ไว้ด้วย
รัฐบาลฮะคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
จังหวัด
DES วันนี้ก็ได้มีการเปิดศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์พายุโซนร้อนซูลิกนะซึ่งตอนนี้กลายมาเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะ
ค่ะ
นี่ฮะเส้นทางพายุก็จะเป็นอย่างที่ท่านรัฐมนตรีชี้
ค่ะมันแฉลบขึ้นด้านบนนิดหนึ่งอืม
ขึ้นข้างบนนิดนึงแล้วมันจะอ่อนกำลังลงเมื่อขึ้นฝั่ง
ใช่
แต่มันก็จะมีปริมาณน้ำฝนเยอะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ค่ะ
ทำตามแผนเผชิญเหตุในจังหวัดที่
ค่ะ
มีความเสี่ยงฝนตกหนัก แต่ละจังหวัดก็จะมีแผนเผชิญเหตุอยู่แล้วว่าต้องไปตรวจคันกั้นน้ำตรงไหนต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรยังไงเอาไว้
ค่ะ
นะ ส่วนระบบเตือนภัยที่มีการพูดถึงกันก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมอย่างเช่นกรณีน้ำป่าไหลหลากฉับพลันอย่างที่พะเยา แป๊บเดียวมาปุ๊บเลยหรือแม้กระทั่งอย่างที่แม่สายจริงๆก็เตือนนะแต่ชาวบ้านก็ไม่คิดว่าจะมันหนักขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะแต่เวลาที่มันหนักมากๆเนี่ยมันจะมีระบบอะไรที่เตือนแบบถึงตัวเลยไหมเข้ามาโทรศัพท์มือถือเหมือนเวลาเกิดแผ่นดินไหวที่ต่างประเทศ
อา
ภัยพิบัติใหญ่ๆขึ้นมาเลย
ใช่
นะวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชฮะวันนี้ไปตอบกระทู้ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แล้วบางช่วงบางตอนเนี่ย
ให้เพื่อนสมาชิกบอกได้เลยนะคะว่า
ได้พูดถึงระบบเตือนภัยบนมือถือ
ในช่วงของการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็วางระบบทุกอย่าง
หรือ CBS นะ ว่ามีการดำเนินการอยู่ฮะ
ใน ปีหน้าไม่ช้า
แต่จะใช้งานได้
นะคะ
นะไม่เกินกลางปี 68 ครับ
ว่าดิฉันว่ามันช้า ในส่วนของ Cell Broadcast ในส่วนของ Cell Broadcast นะคะที่ท่านเอง ทราบว่าดิฉันเองในฐานะอดีตประธานคณะกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเรื่องแรกที่ดิฉันทำก็คือในเรื่องของการที่จะทำให้ประเทศไทยของเรามีระบบการแจ้งเตือนภัยที่สมบูรณ์นั่นก็คือการทำ Cell Broadcast ให้ได้อย่างประสบความสำเร็จ แล้วก็ดิฉันได้รับทราบข้อมูลมานะคะว่าจากการทำงานของ DE นะคะกระทรวงดิจิทัลร่วมกับทางปภ.ที่ผ่านมาในรัฐบาลชุดก่อนๆเนี่ยค่ะก็คือได้มีการ รองรับในเรื่องของการวางระบบนะคะไม่ว่าที่จะเป็นทางปภ.เองนะคะตอนนี้ก็กำลังมีการจัดซื้อจัดจ้างในระบบ CBE อยู่แล้วนะคะซึ่งอย่างที่ท่านทราบว่างบปี 67 เราได้ช้าเรา ได้ตอนเดือนพฤษภาคมแต่นั่นก็คือมี process อื่นที่เรารองรับไว้อยู่แล้วเมื่อเราได้งบประมาณเราถึงมีการจัดซื้อจัดจ้างทันทีนะคะมาสอดคล้องกับของกระทรวง DE ค่ะที่จะมีระบบ CBC เข้ามารองรับ message จากทางปภ.นะคะเพื่อที่จะส่งต่อไปถึงโอเปอเรเตอร์อันนี้คือ ถามถึงระยะเวลาที่ชัดเจนดิฉัน บอกได้เลยนะคะว่าในช่วงของการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็วางระบบทุกอย่างในกลางปีหน้าไม่ช้าไปกว่านี้แล้วนะคะถามว่าดิฉันว่ามันช้าไหมดิฉันก็ถามบอกถามแล้วว่ามันช้าจริงๆในใจของดิฉันก็ว่าช้านะคะในขณะที่ทางส่วนของผู้ปฏิบัติงานนะคะเราก็ต้องเข้าใจเขาในเรื่องของระบบระเบียบแล้วก็การทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนไม่ว่าจะเป็น TOR นะคะการจัดซื้อจัดจ้างมันมีกระบวนการของมันแต่ถ้าหากว่าเร็วกว่านี้ได้เนี่ยดิฉันก็จะให้เร็วกว่านี้แน่นอนนะคะในส่วนของ ก่อนกลางปีหน้าในปี 68 นี้เราจะได้ใช้ Cell Broadcast กันเมื่อมีเตือนภัยเมื่อมี
ก่อนกลางปีหน้าก็คือก่อนกลางปี 2568 อันนี้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยตอบกระทู้ในสภา แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่เฉพาะผู้มีมือถือนะคนที่ไม่มีมือถือเอง ก็ต้องได้รับความสำคัญในการรับรู้แจ้งเตือนนะอย่างไม่น้อยไปกว่ากัน นะก็จะทำระบบขึ้นมาให้เรียบร้อยไอ้ของใหม่ก็คือไอ้จะยิงเข้ามือถือทุกค่ายในเครือข่ายเลยเนี่ย
ค่ะ
นะคือ ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงไหนอันนี้ความเห็นผมนะ ในทางเทคนิคนี่มันไม่ยากหรอก แต่ประเด็นปัญหาคือข้อมูลที่ชัดเจนที่คาดการณ์ได้ล่วงหน้า ถ้ารู้ล่วงหน้าเนี่ยความเสียหายมันจะน้อยถ้ารู้แล้วก็มั่นใจไงแต่ทีนี้บางทีเตือนนะคนเตือนเองก็มีความเสี่ยงว่าเกิดเตือนแล้วมันไม่ร้ายอย่างที่เตือนไป
อืม อา
มีปัญหามีต้นทุนนะทุกการเตือนมีต้นทุนเพราะหมายถึงเขาต้องปิดร้านบ้างเขาต้องอพยพบ้าง
ใช่ หรือตื่นตระหนกไปก่อน
อันเนี้ยสำคัญครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ